นี้มาชมกัน
อาจารย์เต้า
แจ้ง
ต่อครับ
แจ้งให้ทราบนิดหนึ่งว่ามนต์สวรรค์สิทธิ์เสียเต้ามีเจ็ดพันนะครับ ให้เจ็บด้วยนะครับคู่ต่อสู้เจ็บด้วยทีมงานของอำนาจเงินนะครับ
เอาละครับเดินต่อครับเพชรออโต้ยังคงขยับกระชับพื้นที่เข้าไปครับขณะที่หัวตะพานน้อยนี่ตั้งรับวันนี้มีแข้งขวาทั้งคู่นะครับขวาเจอขวาครับมวยทางเดียวกันครับภาษามวยว่าอย่างนั้น ตัวเคยขาม้าเคยขี่ครับคู่นี้ ใช้บริการกันมาแหมเรียกว่าจำกลิ่นเนื้อกลิ่นตัวกันได้เลยครับ
เป็นครั้งที่สี่ครับอาจารย์
อ่าดูครับ
สุดยอดผลงาน
ขยับเบียดเข้าไปครับเพชรออโต้ จาก คำเขื่อนแก้ว เอาละครับหัวตะพานน้อยค่อยๆนวดไปเรื่อยครับตอนนี้
คู่ต่อไปก็สิงห์สยามกับจิงโจ้ครับคู่ต่อไป สิงห์สยามจิงโจ้ลำดับห้า
เอาละครับขยับเข้าไปครับ เพชรออโต้ ขวายังปิดบังอยู่ครับ ดูครับล็อกแหมแกล็อกเหนียวเลยครับหัวตะพานน้อย สอดรับทั้งตีครับดูครับ
สิงห์เงินทุนการศึกษา
เอาละครับ แลกแข้งดูเข้าใน โอ้ดูครับ ดูเพลงเข่าใครจะดีกว่าครับ เอาละครับ โอ้ใช้เหลี่ยมครับแก หัวตะพานน้อยเพชรออโต้
อ๋อสองยกผ่านไปครับ
โอ้โหเจอกันกี่ไฟกี่ครั้งก็สนุกครับพออุทิศคุณจอยอาจารย์หมิงดำ
โอ้
อ่านี่คือ คู่มวยคุณภาพนะครับนี่คือยอดมวย นักบินอะไหล่ยนต์บอสกุ๊ด เอฟ ดับเบิลยู ดี นะครับ
วันนี้ก็ขอบคุณค่ายมวยทุกๆค่ายแล้วก็ขอบคุณไม่ว่าจะเป็นมวยหัวหนึ่งชัยวัฒน์ด้วยนะคุณเหี่ยวดำนะเจี๊ยบรามอินทรา
โอ้โห สุดยอดสุดยอด
แดงเขาทรายนี่ให้การสนับสนุนด้วยก๋วยบางคอแหลมด้วยนะคะน้ำปลาร้าแม่เผาแล้วก็เจรักร้อยล้านดงแคนใหญ่ด้วยนะคะให้การสนับสนุนท่านกำนันพินิรันดร์ภาคะด้วย
โอ้ย
บุญศรีเจริญยนต์โอ้
ตั้งแต่ลงสีนะกับนันนิรันดร์
ครับ ขอบคุณไม่ว่าจะเป็นหมวดมีทัพฟ้าแล้วก็ฟ้าอัพเอเชียรีสอร์ทด้วยนะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็ท่านสสวุฒิพงษ์งามบุตรวันนี้ท่านไพวันบุญจิตนะคะมาเป็นตัวแทนมอบสนับสนุน
ครับ อ่ะคุณจอยครับใครที่ ยังไม่รับทราบนะครับ เข้าไปหน้าเฟซนะครับแล้วก็ค้นหานะครับพิมพ์คำว่านักบิน นักบินก็ ตรงตัวนะครับนอนหนูแม่หังกาดกอไก่แล้วก็บอใบไม้สระนอนหนูวักนิดนึงนะครับแล้วก็ไปที่ธนพัฒน์นะครับทอทงนอนหนูพอพานแม่หังกาดต่อเต่าแล้วก็วักนิดนึงนะครับ วอแหวนรอเรือ แล้วก็วอแหวนงองูโซบฤษีครับนี่คือเพจ นักบินธนพัฒน์วรวงศ์ครับแชร์ไปแชร์ไปครับ
อ่ามั มัธยมมาวางมัธยมเล็กมาวางไว้สองหมื่นนะครับตอนนี้
โอ้โห
อ่า
นี่กันเยอะโอ้โห
สนุกครับสนุก
แจ้งไปยัง
ไม่ธรรมดาซะละ
สีเก้นด้วยนะครับ
เอาแก่โรงสีเอาแล้ว
เอาละมาดูมาชมบนเวทีครับ หัวตะพานน้อยสิทธิ์ภูเพียงแดงเพชรออโต้นักบินอะไรยนต์น้ำเงิน
โอ้ดูครับ ดูครับดึงมาตี อ่าเพชรออโต้ก็พยายามขย่มตี ยังไม่ถนัดครับเดินต่อครับเพชรออโต้แข้งซ้ายของหัวตะพานน้อย เอาละครับพลิกเข้าเชือกแทงไปทีนึง อาจารย์ชาติชายแยกครับในยกสามนะครับ เกมเปิดแล้วนะครับยกนี้
ความร้อนของคู่นี้ครับ
ความหนักความแรงต้องมาแล้วครับ
โอ้ดูครับหัวตะพานน้อยแกพลิกหาจังหวะหาเหลี่ยมแทง อ่า ขณะที่เพชรออโต้ก็พยายามจะโต้คืน เดินไปเจอแข้งซ้ายก่อนครับ
ทุนการศึกษาสองหมื่นนะ
นี่ ยกที่สามน้องจอยเริ่มเดือดนะ
ยกสามนะครับยกนี้
เอา ยกที่สามสองหมื่นหัวตะพานน้อยแดงเพชรออโต้น้ำมัน
เอาละครับ แข้งซ้ายอ่าขวากับซ้าย บวกด้วยศอก เอา ขยับ ขยับจะให้แล้วนะครับเพชรออโต้
โอ้โห แดงก็มีทีมงานครูเพียงฝั่งหัวตะพาน น้ำเงินป๋าเอกตัดชัย น้องเช็คด้วยนะเดี๋ยว เอาเลยครับ
เอาละครับ
อ่าใช้แรงการกันมาแล้ว
อาจารย์เดชอาจารย์อำนาจ
วันนี้แฟนมวยเซียนมวยแดนสองมาพักก่อนจ้า มากัน
มีมีหน้าทำไมถึงต้องมี ภาคสี่ครับคุณจอยโอ้ชกกันสนุกนะชกกันสนุก
โอ้ เจอกันทีไรก็สนุกนะคะ
ครับ แม่แดงนี่มีไอ้ต่ายครับทีมงานครูเพียร น้ำเงินมี เซนแจ้ครับแม่คนดังจากคลิปเรียวนะครับ เซนแจ้อุปไทยพลพันธ์
มวยแพ้ยาก
นี่นักบินครับไปแล้วครับลูกพี่ครับ ทางเพชรออโต้มากินมานอน มาซ้อมอยู่ที่นะคุณจอยนะ ข้าวบดวันละหลายกระสอบครับ
พรุ่งนี้บ้านก้านเหลือง อำเภอเมืองอุบลนัดเบิร์ดเดย์น้องเพชรศิษย์อุบล ร่วมกับหนุ่มพรเทพก็ฝากด้วยนะคะดูคู่ยักษ์ถล่มยักษ์ ไปดูอสรพิษที่เดชบางโอจะเจอกับ นี่นรกแตกสอศักดิ์อุบลรุ่นยักษ์แล้วก็เพชรนิคมสันติอุบลเจอกับสิบแสนสิทธิ์ดอกจิกพร้อมด้วยคู่มวยดีๆเต็มรายการประมาณสามสิบกว่าคู่ ยิมเพชรศิษย์อุบลบ้านก้านเหลืองตรงข้ามสวนบ้านนาลมอุบลราชธานีค่ะพรุ่งนี้เบิร์ดเดย์น้องเพชรหนุ่มพรเทพเชิญชวนแฟนมวยด้วยนะคะ
ตอนนี้มัธยมเล็ก มวยของท่านกำนันแจ้งมาที่สองหมื่นนะครับ
สองหมื่นนะหนึ่งอุบลนะ
อำนาจเงิน ซีเกลซีเกลนี่ครับ
ซีเก้นซีเก้นเมื่อนั้นสุกยุติไข่เมื่อหนุ่มใช่บัตรเนี่ยซีเก้น้
เออ โอ
ซีเก้นนะ
ซีเกลซีเกล
เออ ซีเก้น สี่กับห้าครับ
<laughs> เอาละครับ
โอ้วันนี้ครูอินคำเจริญผู้ช่วยสนองชัยท่านผู้กองวุฒิชัยครู ครูหน่วยเมืองอำนาจเจนเล็กอ่าแล้วก็เสียพินยอดมวยสยามขอบคุณกำลังใจดีๆด้วยนะคะ
เอา เอาละครับมาดูครับตอนนี้ยก คะแนนแล้วครับยกนี้
เอามา
ยกโอ้ครับ
สี่ หัวตะพานน้อยเพชรออโต้
ขวามา ขวามาขวาคืนแล้ว ดูในครับ หัวตะพานน้อยล็อกเหนียว ล็อกครับ อ่า
ติดหัวใจครับ
เอาละครับ เพชรออโต้ยังคงขยับเดิน อ่า
เอาละครับ
สองพี่น้องนะครับเบียดกันไปเบียดกันมาเหมือนกันนะเนี่ยฮะอาจารย์ฮะ
โอ้เจอกันทีไรก็สนุกกับคู่นี้
ยก ครับ
เป็นไงเซียนวัดเป็นไงบ้างเซียนวัดโอ้โหหัวใจ
เสียไปเสียไป หัวตาพานน้อยแดงเพชรออโต้น้ำเงิน
ยังสู้กันตลอดครับ ตอนนี้เจ้าต่ายคุมเข้มครับ โอ้ยอ้าว
ทำได้ทำเลยนะทุกยกมีความหมายนะครับนักต่อสู้
เป็นยกที่สี่ครับ ยกสำคัญของมวยไทย
สองหมื่นนะทุนการศึกษา ใช้บริการกันมาหลายครั้ง
อ่ายังคงเดินเหมือนเดิมครับเพชรออโต้
เจอกันทีไรก็สนุก
ขณะที่หัวตะพานน้อยครับ เข้าไปช่วยกันล็อก ขอบคุณมากครับคุณจอยหนึ่งอุบล อ่า
อ่าพักก่อนจ้า ขอบคุณน้ำเย็นๆด้วยนะครับ จากเพื่อนหนึ่งอุบล
น้ำเย็นๆมานะครับขอบคุณมากครับ
ทีมงานลูกหนึ่งอุบลทีมงานสิทธิ์หนึ่งอุบล บอกเลยว่าไปที่ไหนเนี่ยซื้อบัตรซื้อตั๋วให้กำลังใจโปรโมเตอร์เราทุกคน
น้องจอยอาจารย์วัชระฝากข่าวมาด้วยวันที่สิบพฤศจิกายนเจอกันที่เวทีมวยชั่วคราวบ้านดงบัง นะตำบลดงบังอำเภอนาดูนจังหวัดมหาสารคาม
ครับ
รายการนี้ก็ไปดูนะครับทางด้านก้องมีชัยกับคมพยัคฆ์แล้วก็ก้องพรหมก้องเมืองพรหมนะครับกับก้องลำชีแล้วก็ดูจอบัวกับบังไฟแสน แล้วก็ก้องปทุมกับช้างเผือกแล้วก็ไปดูเพชรดำเพชรดำนั้นต่อยชาติเสือ แล้วก็ไปดูบัวขาวเล็กนะครับวันนั้นต่อย ทางด้านเพชรมรกตโอ้โหสุดยอดมวยเลยทีเดียวแล้วก็ไปชมกันได้นะครับโดยอาจารย์วัชระประกาศต่างๆครับต่อยสองทุ่มครึ่งวันที่สิบพฤศจิกายนนะครับเจอกันที่นั่นนะครับ
คู่ต่อไปก็จะเป็นสิงห์สยามสิทธิ์เซียนเอฟเจอกับจิงโจ้สิทธิ์หนึ่งอุบลนะคะคู่ต่อไป ลำดับห้าลำดับหกฟ้ามนสวรรค์สิทธิ์เซียนเท่าเจอกับอำนาจเงินสิทธิ์แก้วไพวันลำดับหก
ครับพ่อของพลสวรรค์มนสวรรค์บอกว่ามีมาแล้วเจ็ดพันนะน้องจอย
อ้าว
มีมาแล้วเจ็ดพันนะครับ
อำนาจเงินก็รับทราบ
เอามาวางเลยครับ เซียนเท่าครับเอามาวางเลยครับนี่โอ้ น้องชายครับเซียนเท่าถือว่าสุดยอดครับระดับอินเตอร์อีกคนหนึ่งครับของเมืองยโสธร เอาที่ครับเชิญครับยกต่อไปยกสุดท้ายครับ
โอ้
สุดท้ายครับ
ขอบคุณครับยกสุดท้ายครับ นี่อาจารย์สมานกรเมืองยศเหี่ยวทองมวยสยามดีเจจอยแอดหนองกระโตกร่วมกันสร้างสีสันวันนี้มวยดีๆทั้งนั้นท่านผู้ชมที่รับชมอยู่ทางบ้านครับได้ชมกันเต็มอิ่มครับ
นี่คือยอดมวยนักบินอะไรยนต์บวกบอลตุ๊บ เอฟ ดับเบิลยู ดี ค่ายมวยนักบินเปรมชัยบ้านโคกช่วงให้
ยกนี้ทางด้านหัวตะพานน้อยก็ ตีหัวเข้าบ้านแล้วว่างั้นเถอะเออ ให้เพชรออโต้เดินครับ อาทิตย์ ระฆังไม่ดังความหวังก็ยังมีครับเพชรออโต้ ต้องหัวใจใหญ่กว่าตับแล้วครับแม่ ลูกท้อมีไว้ให้ลิงถือครับ อยู่ข้างอยู่ข้างกล่องยาหม่องครับ ลูกท้อ อาทิตย์ครับหัวตะพานน้อย ลูกศิษย์อาจารย์เพียรครับอาจารย์ตาย อาจารย์ตายลูกตำเมาอาจารย์เพียรจันทเนศครับ เอาแข้งขวาพอได้ครับเพชรออโต้ ต้องออกบ่อยๆครับแข้งขวา ทางด้านหัวตะพานน้อยก็ ผูกเนคไทใส่สูทว่างั้นเถอะ เอาซ้ายหลุดครับ ทางด้านเพชรออโต้เดินหน่อยแข้งซ้าย ทีมงานจาก คำเขื่อนแก้ว เอาละครับสงครามสงบจบการต่อสู้ครับ อาสุนทรศรีบัวลา ยันยงมนิสารแล้วก็อาจารย์สมัยทองดีครับ สามใจผู้ให้คะแนนวันนี้ คำตอบสุดท้ายครับ แม่ไปที่หัวตะพานน้อยศิษย์ครูเพียร ให้กำลังใจเพชรออโต้ด้วยนะครับ คงคงไม่เจอกัน